สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชรากรทองนาค อยู่มหนึ่งทับสิบเอ็ดเลขที่ยี่สิบเก้า อยู่กลุ่มกะโหลกกะลา การปฐมพยาบาลหมายถึง การให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่างๆ หรือผู้เจ็บป่วยกระทันหัน ณ สถานที่ให้พ้นขีดอันตราย ก่อนที่จะนำไปส่งแพทย์ หลักการปฐมพยาบาลผู้ผู้ป่วย หนึ่ง เมื่อเมื่อพบผู้บาดเจ็บที่มีเลือดออกควรห้ามเลือดก่อน สอง ถ้าผู้บาดเจ็บไม่มีเลือดออก ตรวจร่างกายดูว่าอบอุ่นหรือไม่ สาม ควรตรวจว่าผู้ป่วยมีสิ่งของภายในปากหรือไม่ สี่ ควรตรวจดูลมหายใจของผู้ป่วยว่าติดขัดหรือไม่ ห้า ควรตรวจร่างกายว่ามีบาดแผลหรือรอยฟกช้ำกระดูกหักหรือไม่ หก ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยไม่จำเป็น เจ็ด ควรคลายเสื้อผ้าให้หลวม แปด ควรห้ามคนมามุงดูเพราะจะทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก เก้า ให้มีคนดูแลผู้ป่วยตลอดเวลาก่อนนำไปส่งแพทย์ การปฐมพยาบาลแมลงสัตว์กัดต่อย โอ๊ะ โอ๊ะ
โอ๊ยอ่อยไม่รู้อ่ะ
หนึ่ง ใช้วัตถุที่มีรูกด สอง ใช้สำลีชุบน้ำยาที่มีด่างอ่อนๆ สาม จะถ้าบวมให้ใช้น้ำแข็งประคบ สี่ เกิดถ้าปวดหรือบวมมาก ให้กินยาแก้ปวด ห้า เกิดถ้ามีอาการรุนแรงให้รีบนำส่งแพทย์ วิธีการปฐมพยาบาลคนที่ถูกน้ำร้อนลวก
อุ้ยขอโทษค่ะ
หนึ่ง นำน้ำเย็นราดบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวก สอง นำผ้าสะอาดเช็ดบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวก สาม ถอดเครื่องประดับออก สี่ จะถ้าบวมแดงหรือเป็นตุ่มใสๆให้นำส่งโรงพยาบาล วิธีการปฐมพยาบาลสะเก็ดปลอมเข้าตา
แต่ว่าไม่หน่อยสิ
ได้เลยจ้ะ อุ้ยฝุ่นเยอะจังเลย
โอ๊ย หนึ่ง ห้ามขยี้ตา สอง ให้ผู้ป่วยลืมตาในน้ำ
ทำไม่ผ่าน
สาม ให้ผู้ป่วยกระพริบตา อาจสิ่งแปลกปลอมที่เข้าตาอาจจะออกได้ สี่ เกิดถ้าไม่ออกหรือมีอาการตาแดง ให้รีบนำส่งแพทย์ การปฐมพยาบาล
พวกมันได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นนี้
คนกระดูกหัก
แล้วพวกมันก็จับเหยื่อที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วได้อย่างไว
อุ๊ย โอ๊ย หนึ่ง
ของนกเค้าแมวในหลุมเมื่อมีอะไรพิเศษ
ถ้าสงสัยว่ากระดูกหักรีบทำ
จ้องจิ้งหรีดที่กำลังวิ่งอยู่บนพื้นดิน
ข้าวเกลือ
เฝือกชั่วคราว โดยอุปกรณ์ที่มีอยู่
ไทเกอร์มันจะอาศัยประสาทอีกอย่างหนึ่งเพื่อหาเหยื่อ มันมีการฟังที่แม่นยำ แม่นยำมากพอที่จะสามารถได้ยินการเคลื่อนไหวของเหยื่อตัวเล็กๆที่อยู่ไกลออกไป มันได้ยินเสียงฝีเท้าของแมลงและคาดคะเนตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่ากิจกรรมใดๆ เช่นจิ้งหรีดกำลังขุดทรายเพื่อป้องกันภัย ก็ทำให้นกเค้าแมวตื่นตัว หูนั้นมีระดับไม่เท่ากันในแต่ละข้างบนหัวของมัน ตำแหน่งและรูปทรงของหูทำให้นกเค้าแมว
สอง
หาทิศทางของเหยื่อ
ให้รีบนำส่งแพทย์
เหยื่อ ก่อนที่จะไป
การปฐมพยาบาลผู้เป็นลมแดด หนึ่ง รีบนำผู้ป่วยเข้าที่ร่ม สอง ให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้น สาม คลายเสื้อผ้าให้หลวม สี่ ใช้น้ำเย็น ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น ห้า บีบนวดผู้ป่วย ให้เลือดไหลเวียนดี หก ถ้าผู้ป่วยยังไม่ฟื้น ให้นำส่งแพทย์